ฉลองปีใหม่ โอ้ยมีบ้านกินมื้อนี่ปีฟ้าใหม่เออเดินทางจังเลย
แม่เอ้ยก็เคยกินมาแล้วเด้ก็เอ้ยกิน
เอ้ยมีผัวน้องก็มีเมียเปล่ายัง
Good morning สบายดีตอนเช้าสิไปต่อ บ้านในฟอร์ด บ้านปาร์ตี้เมื่อคืนนี่แหละ โอ้หนาว เพื่อนมารับ ป่า ไปน้ำป่าเมื่อนี้ Good morning Happy New Year มาไปน้ำป่าจะได้ป่า
สวัสดีจ้า
ดูหน้าตาสดชื่นนะจ๊ะ จะได้น้องสดชื่นบ่หน้าตา
สดชื่น
เออ ไปไปต่อ เอา ถือว่าแต่งตัวจะสู้เลย
จ้า
ทำตัวน่ารักจังเลยนะเนี่ย มาฮอดเลยนะนี่ บึก โอ้ซ้อมกับ สิไปใส่เมื่อแล้ววะพี่
Oh, I know what you need to do. You need to put a T. You need to put a, a T in front of the ball. Because you keep chunking it. I know.
มา วันนี้ไอ้เงินเห็ดหมกหมกใส่
ค่อยเดี๋ยวมาลากุ้ง
หมกใส่
ค่อยแบ่ง
อาลาวใส่กรอกโอ้
มาเอาลากุ้ง
หน้าตาเป็นตาแซ่บเลย
เข้าเยอะอีก
โอเคพี่
เมื่อไงเอารู้สึกนะมันกืนโบลงอ่ะ
แม่น่ะ
แกแก
เดี๋ยวนี้กินได้น้องสาวน้องสาวคนนี้พา
เสียอุ่นแล้วอ่ะนี่
เป็นนางเป็นนางโซฟา
นอนตัวนั้นนอนหาคนตื่น
เออ ตอนนั้นเราตอนกี้มามาลาใบก็แข็ง
ครับ
มันก็อ่อนเนี่ยสงสัยน้องสายกับฟาดดูที่นี่ แข็งตก
ซ้อมทุกมื้อเลยกี้นะเดี๋ยวนี้ได้ซ้อมโดดๆได้กินแล้วมันก็เมื่อย
ตื่นเศร้า
เออแม่เนี่ย ลาบเลย
มาเศร้า
เลย นางคนลาบ
เอาไหมเอาไหมกินแล้วนะ
คนใหม่
เข้าแล้วเอาแล้วเข้าอีกละ
ตุ้ยตุ้ยโทรมาว่านั่นนั่นอันนั้นไอ้ฟอดโทรมาตุ้ยมาจะเศร้าว่ามันผิดปกติแล้วปกติมันบ่ตื่นโมงหนึ่งสองโมง
จิ้มเลยละมกเลย
นี่
มกใส่
อันนี้หมก โอเป็ด
เอาก่อนก่อนเอามา
มา
มา
แม่มาละมากินข้าว
โอ้
มามา
พอดี
พอดีพอดีมา
น้ำเจ้า
มา
มามา
เก่งๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามามา
ซัดกาแฟอยู่ด้านนี้นะ
ลาบปลา
กุ้งจะมา
นะ
ลองชิมนะ
โอ้คักคักเข่ากันเนาะ
ย่านพอได้เมาหน่อยเงินนะ
เออ
เออมันกินหมูย่างมันนี่มืดมืดเลยมันนี่นะไล่เมื่อหมูย่างเมื่อนี่นะ
สูบก็ไม่
เดี๋ยวภาพ
มื้อหน้าสั่งมาให้เรื่อง
เออพวก
โซนไม้
ซีมังกรซีมังกรซีมังกร
เจ้าไหนนี่
อีเซนโก้คนละสั่งเราเขาจะเห็นมา
สนิโก้ได้เรื่อง
เซเนโก้
เราเขาบอกสั่งเราเห็น
อืม
ลงไป
เท่ว่ะกี้ตั้งแบบบางลาวเห็นเลย
ครับ
มกใส่กับลองชิมมกใส่ มกใส่แซ่บเราเจ้าเดียว
จอดอยู่นะไฟแดงอยู่พุ่นจอดอยู่ที่
เอามึงไปต่ำแล้ว
เห็นโคป่าว่าตีจะมาต่ำเขาหัวเลยนี่
เฮ้ย
มันต้องมาสั้นคุณนางตากแดด
เรียกอยู่พุ่นเอาตังไปนั่งตั้งอยู่เลย
แต่คุณจะนั่งกับน้อง
แม่ไปนั่งอยู่นอกคุณผู้เดียวกูกินข้าว
คุณจะนั่งกับน้องนงมึงเอาตังค์ให้เขาเจ้านั่งกันนะมึงว่าอย่างกูจักสูบยาน่ะโอ้แค่มาสูบยาเมื่อกี้เอาละไอ้มึงเอาละสูบยาอีกแล้ว
ไอ้เงิน
บ่มันสิบดอกก่อนว่ามึงเศร้าดินะ
เจ้าเป็นอย่างเราเราให้เจ้าเจ้า
จังแหละรู้จักแหละมัน
ธรรมดาเขาย่ำกินเลยนะอย่านะเบิร์ดสู
เราไล่
โอ้ยว่ามันนี่ห้าปีนะ
ไอ้เงิน
เอา
เมียจะบอก
โอ้ยเราพักเลยตัวอื่น
เนี่ยบ้านตัวเองตรงนี้มาสักบ้านหนึ่ง
นั่งตื่นขึ้นมานั่งเป๊ะๆอยู่นี่เลยใช้คนนั้นคนนี้
เครื่องกับโบยอมพักเมียมา
อืม
นอนแล้วเตียงกันอย่าง
เมียคนนี้ตอนหน้ามูโคมนะให้เขาที่นี่ปัจจุบันมันกล้าให้คอย
ธรรมชาติ
นี่ก็
ใส่กรอกใส่กรอก
กล้าให้ย่านั่นเลยผัว
เออลูกก็แบบไปเห็นได้
ให้แม่อุ้มขึ้นห้องเลย
หน้ารถนะ
โอ้มันธรรมดามันกินแล้วมันกระทายทำมันใส่ปากความแซ่บ
เจ้า
มามา นอน อันนี้อบอันนี้อบเป็ด
มาเอาละวะ
โอ้เอาละ
อบเป็ดมามามา
ข้าวบ่ได้กินข้าวปั่นข้าว
ลาวลาว breakfast
เอาละดิถ้าบ่ไหว
มันตื่นแต่เศร้าแถวเดียวไปนอนนอนเว้นพอตี
มันบ่เมาเลยแล้วเคยตื่นเช้าเลยมันคือคนบางคนเมามันก็นี่มันก็ขอนไปท่องเที่ยวอ่ะเมาเลยเนาะ
จังไดเพื่อนรักแซ่บบ่
จากยอด
กินแก้มกระทิงแดง มาลงเลยเนาะ
แดกมากินเลย
ฮะ
อย่าลืมมาประแดกมากินได้ไหมซื้อได้
บ่อยู่บ้านก็มี
ซื้อเป็น
แม่แม่แม่เฒ่าเจ้าของเฮ็ดเองใช้น้ำมะขามเลยต้มนี่
โอ้ข้างในตำหู
เฮ็ดขายอ่ะ
ปิ้งปลา
เจ้าแล้วก็เฮ็ด
ตะกี้เอาเป็ดอบหมูอังมาต้อนรับ
อันนี้คอหมู มาเด้อพี่น้องเด้อแก้แก้ตำหงปลาสุก
ที่แม่ผสมแซ่บเด้อ
ต้มปลา ทานอยู่ไว้
กันไม่ส้มเนี่ยก้างในป่าเนาะ
บ่มันตัดด้วยระบบเป็นยัง
ก้างลายได้ป่า
กันก็หันเลย กันบ่หันก้างน้อยๆก้างน้อยๆหลาย
เออแม่นแล้วบ่ส้มแล้วมันอ่อนกระดูกน้อย
ยามยามโกโก้นี่นี่ขอเบียร์
นาโก้เนาะนาโก้
ขอเบียร์ไฮเนเก้น
นี่นะอยู่ใกล้ๆเอาฟันเอาไปให้
เมี่ยง
จะได้ปะคือแต่งตัวจะสู้ฮะคือแต่งตัวจะสู้ได้
อันนี้สองเด้อพี่เกียร์เด้อ
สกอร์ใหญ่
นี่บอลซื้อ
สกอร์ใหญ่ให้ดอน
มาได้สกอร์หมดแล้ว
เออแม่นว่ะชื่อมันพูดอยู่ว่าป๋าอยู่ภาษาไอ้พ่อคอยถึงชื่อละเล่าเรือปาร์ตี้ว่าดังฟังชัดบ่
อ้าว
โยโย่ Happy New Year นะ Happy New Year เบิร์ดทุกคนไอ้กกก็มาจากของเก่ามาเนี่ยมาเที่ยวนี่ไอ้เอกก็มาจากเฟสโนไอ้หงมาจากซานดิเอโกอันนี้ไอ้บ่าวไทยไต่
มาเด้อพี่น้องเลย
มีตัวสาวเลยมีแต่ตัวสาวเลยเนี่ยสาวสาวเฮิมผู้ใดก็มี
สาววังเวียงสาววังเวียง
สาวสาวผู้ใดก็ว่ามีแต่ผู้งามดาราบ่เป็นดาราก็ดารารุ่นเมย์ อันนี้ก็สาวสาวบ้านเฮาเด้อเด้อผู้สาวเด้อ
เศร้าเฮิม
สาวเฮิมใกล้จะสุกแล้วนะใกล้จะสุกแล้วเนี่ยใกล้จะ
ไม่ไม่อยู่ดีมีแฮง
ได้กินเป็ดกินหมูปิ้งเนี่ยสุดยอด
ซื้อหมูปิ้งกับเป็ดมาให้แต่เช้าเด้อกี้เด้อกี้เด้อกี้ปากซันเด้อ
นางเอ้ยคนละคนละเลิกอะไรวัน
เออ
เฮ้ยกูเป็นกิ้วงาน
เอายกเลยยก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 
กูเดี๋ยวสั่งผ่านดีเขาเป็นแบบ
ยกแน่ยกแน่น่ะ
ไอ้กูก็กินแล้วเนาะเฮ็ดให้
ไปไปเฮ็ดไหนเฮ็ดตาชื่อบ่ได้นึกว่าสาวเรามาได้ไหนจะ
สบายดีมาเด้อมื้อนี้อันเก็บเก็บดูกนิวเยีย
ส่วนหูนี่ตายได้
ส่วนสิกลับแต่ในโกเก็บดูกก่อน
ดีใจด้วยนะมันดีใจด้วยบางทีนะ
ใคร
หาเมียไส้ดีใจด้วยบางที
ไม่ไป
ไอ้ปอดสุดละ
โอ้สุดยอดเลย
ดีใจ
ไอ้ป้าไปปีนต้นอ่ะมันก็ฮูดเพราะว่ามันน้ำใหญ่ไอ้กกไอ้กกปีนต้นนิ้ว
ใครใครแซงอันนี้ไอ้ใหญ่หากับมาฮอด
มันก็แล้วแต่
กำลังกินข้าว
กินข้าวกันเออ
โทรหาวางสายโอ้โหเนี่ย
ลูกมันลิ้นโทรศัพท์
ลูกเด่นว่าคือพอพอยังนอนมาตื่น
จมไป
จำเบิดจำเบิดจำเบิดเบิดจำ
เดี๋ยวนี้นอนเนี่ยผมเมื่อยหลาย
เบิดจำเบิดจำเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดจำเบิดจำเป็นยังไงลูกเพ่มันแซ่บป่ะกินแจ่วเพชรโอ้โห
แจ่วเพชรข้างเรา
ว่าว่า
กินข้าวก็แซ่บเลยเนาะ
มีเป็ดมีหมูด้วยมีเป็ดมีหมูมีอะไรต้องใช้ปลาปลาสบเลยปลาปลาปลาสบจ้ำจ้ำอ่ะเออลองดูปลาลองดู
เชื่อโอ้โอเป็นนี่ข้างหลายโอเป็นนี่
ลองลองลองดูปลาได้บ่ได้บ่ได้บ่โอเป็นเลยพี่น้องได้
ไอ้ก็กินเรื่อยแต่ว่าที่นี่นะที่รู้ป่ะ
ลอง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 โอเป็ดโอเป็ดกินหัวใจ
แม่เลี้ยง
มันต้องใส่คนมองว่ามักเพลงเจ้า
ร่างเขาเจ้าเนาะเจ้า
ตอนนี้โอเป็นเลือดทานหมดเลย
เอาเชียว
กินกับข้าวเจ้า
ได้บ่ได้บ่
ลงมาวันนี้ชีวิตลงมาเสี่ยวหมูปลาครับกวางมา
โอเคเดี๋ยวให้ได้กิน
เอาเด้อเด้อเด้อ
โอเคโอเคมา
เนี่ยเราบุกกันแม่น่ะ
Fuck man what the fuck What ตัวนี้บ่
บ่ตัวมึงอะไร
ได้บ่ลูกพี่โอเคโอเคบ่รสชาติเหมือนเดิม
กินคนชอบเดียววันนั้นน่ะ
ไปวันที่ห้ากลับมาสิบเอ็ด
เอาลูกพี่ซิมเอาเป็ดดูเอาเป็ดเออซิมดูซิมดูจะรอจะบาท
ที่ไม่เที่ยวเป็นนี่นะ
นี่หัวใจไปได้เนี่ย
เป็นยังไงเป็นยังไงลูกพี่
สุดยอดสุดยอดแซ่บแซ่บ
ได้บ่ได้บ่ผ่านบ่เนี่ย
ผ่านผ่าน
อ้าวพี่ว่านี่มากินมื้อนี่ปีไม่พาไป
โอ้ยยังไม่ได้กินมัน
อีหมดเนี่ยผมอีหมดได้เลยอีหมดได้เลยไงต้องมาปั๊มยังไงเออเดินทางจังเลยมื้อนี้ต่อสลองปีใหม่ เอฟ ซี ทุกคนปีนี้ขอให้ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮงให้ให้ร่ำให้รวยโอ้ยกินอย่างนี้
แหนมเนืองวะน้อง
แหนมเนือง
ถึงเวลาแล้ว
โอ้ถึงเวลาแล้ว
เราเราเฮ็ดได้เฮ็ดเป็นก่อน
ไปบ้านจันแล้วจันเอา
แหนมเนืองสุดยอดเลย
นางว่าเอ้าต้มป่าผู้ใดเฮ็ดแซ่บแซ่บบังเอิญนะไปล่อซื้อป่าก็ได้
เนี่ย
เอามาได้มือ
อันนี้คุณคุณคุณหญิงเอ้ยนี่ต้องกินข้าวเหนียวกันแหนมเนืองว่ะตาย
พอเด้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 อ
เออนี่กินหลายข้าวเหนียวนะเจ้าหน่อยแค่นี้เลย
กินงามแต่ทั้งน้องทั้งไอ้ก็ห้ามเนาะ
เออ
น้องก็ห้ามไทยเอาน้องน้องกินงามอยู่ลูก
เออเอากินแบบผู้กินแบบผู้หญิงโอ้ยสุดยอด
ว้าวกินแม่ผู้หญิงกินเหล้าก็จะคือแล้ว
เซ็ตปากเซ็ต
ผู้หญิงกินเหล้า
เออ
ยกไป
เอาเอาผู้หญิงเอมี่ลอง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 แต่เนื้อลองแต่เนื้อ
ไม่น้องน้อง
เอาเจ้าบ้าน
ไปนี่นะไปเออแซ่บบ่ลอกแซ่บเพชรบา
โมโคเราเองว่าจะเชื่อ
หน้าบ้านมัน
ว่าเชื่อ
ว่าเราที่เผาที่เผาอาที่ตีมันเต้นเขาที่เผาพ่อมีไอ้งั้นบ้านกันที่ผมมีอยู่โอ้โอ้ยใหญ่มากเต้นเต้น
<laughs>
มันเลยกินเบียร์กินเบียร์นั่งลงกับเขาห้าชั่วโมงก็ละแล้วแล้วกูตาม
ไม่ยังไงไงฮะประเทศ
มันกันมันเขาก็ฟังหันนี่บ่เป็นอย่างเลย เพราะว่าหายใจหายใจนี่ มันตะกี้มันเห็นหายใจมันก็อย่างไรเขาจะว่าฟังพอพอให้พอให้ฟังวันนี้พอบอกนั้นเราพูดหันไป เราพูดจังที่วัดเดียวที่วัด เอาไว้ฟัง
สามโตไม่ได้ เออมือแรงสองเท่าสองแรงสองมือสอง จัดไปตรงนี้เลย
เขาเขาเขาไป
โอ้บรรยากาศได้เพลงได้เนาะ
เข้ากันหลายเข้ากันหลาย
แค่เราอย่าง เราอย่าง
เข้ากันหลาย
เรา
ขอบใจ
เจ้า
มันอุ่นเนาะ
แล้วมีมูลเจ้าของเจ้า เวียนเวียนต่อเวียนคุยกูไป
ยามหนาวเดี๋ยว
เจ้า
ยามหนาวลงน้ำ
เขาถือ เราเขาบอกอะไรครับ
บุญยังไงนะปาร์ตี้ปีใหม่พี่น้อง ฉลอง
มาที่
เป็นอะไรโอเคโอเคป่ะ
Very good very good ครับ
มา
ครับ
ฟ้องแค่ว่า
โอเคโอเค คันมักนะมาตลอดเลยไว้มามือเดียวเลย จบว่า
เราจะไป
คันคันมีว่างจะมาตลอดว่างนะคันว่าง
มาอยากมาเว้ย
มาอยาก
มาแต่เมื่อวานยังไม่ได้ย้ายบัตร
ออกเฟซบุ๊กเลยมา ยังอยู่บนเก่าเลย
ยังอยู่บนเก่าเออยังอยู่บนเก่าอยู่
ไม่ก็ว่า ต้มปาก เฮ้ย
แม่ละ
ต่อ เรื่องเราเราสิ่งก่อนนะ ต่อไป
มึงก็ร้องมาเป็นเนาะผมผมเพลงนี่นะ
กิน กินหลายเด้อแซ่บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราเป็นกิลีแกมน้องแกมน้องกิลี แกม จริงเปล่าจริงเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เออ
What up, bro?
Happy New Year, man.
Happy New Year, man. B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  in the house.
I see you, man.
Yeah, yeah.
เอาเจ้า
Oh yeah.
เฮ้เฮ้เฮ้ เป้าวะ ต้องไปต้องไป ไม่นางผู้หญิงได้ก่อนไม่นาง
โบราณ
เอา
โบราณโบราณ
มีอะไร
ไอ้เมียเอ้ยนะไทยเอาแม่
นุ่นจ้านุ่นนุ่น
เอามา
วัน
อาจารย์เนี่ยยังไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ยุ้ย นี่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 
สบายดีปีใหม่สบายดี
มันเล่ามาบอกเดี๋ยว
เริ่มเมาอีกละ
เออ เฮ้ยนอนต่อนอนต่อ
ก็จะมาเดี๋ยวค่อยอะไรแม่เอาเอางูเดี๋ยวแม่เมา
เอางูทุกคน
โอ้ถ้าเอาเมียและเมียผู้งามเนาะ
งามทั้งมูทั้งคู่แต่ไม่ไปงามผู้เดียวได้
โอ้ก็งามผู้เดียวแหละใส่สีฟ้าล่อไปล่อมาอยู่บ่กิน
โอเคบอกโอเคบอก
มันบ่กินได้มันก็งามผู้เดียวมันตัวเนาะ
คนกินให้แรงงาม
เอองามไปลูกกินแม่หุ้มเอา
อันนั้นจะ
เออพูดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนาน
อันนี้เราดู
ปีใหม่ป้าใหม่ลูกใหม่
เอ๊ะหัวไม้ผู้นี้แล้ว บ่ต้องเมืองเมืองลาวดอกอยู่นี่มันก็มีของดีคือกัน
แม่จะบอก
โดย
ซีมึงดูแซ่บอยู่บ่ล่ะ
ไหวบ่
แหนมเนืองเมืองลาวเขายังบ่ใส่น้ำจิ้มมาได้
ยอดเลย
แหนมเนืองอเมริกาใส่น้ำจิ้มเรียบร้อย
มันโดนน้ำแตกเงาๆเนี่ย
เออคันคันมันมีน้ำแตกมันยังแซ่บบ่มีน้ำแตกมันบ่แซ่บ
เออแม่นล่ะ
กินยังมันต้องน้ำแตกยาวยาวยาว
เออ
อันของแซ่บเอ้ยก็เคยกินมาแล้วเด้ก็เอ้ยสิบอก
แม่จะบอก
แต่ว่านั่นก็ก็เกรงใจคนบ่มีเมียแท้
เออ
คือไอ้มีผัวน้องก็มีเมียเบายั่งเขาก็เบาได้
ได้บาไอ้บักสัน
โอ้ย
เฮ้ย นอน นอน
แซ่บ
แซ่บหลาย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 โอ้สุดยอด สุดยอดโอ้อืม โอ้อันนี้บ่ต้องซ้ำจำเจ้าเลยเนาะ โอ้เยี่ยม วะ
มือน่ะ มือ
แล้ว
ใครวัด
ใส่อยู่แล้ว
คนคน เออ มือใครวัดใครใส่เป็นนะมันคุยหา
พอบ่เอาเจ้าได้พอบ่ เฮ้ยบอกเมียมาห้องห้องหาเมียโอ้ยเจียวที่พอไม่ต้องไปเจียว
โอ้คักหลายคักหลายคักหลายสุดยอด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 เ
มันดีกำเป็นเมียได้มั้ยเมียใส่เจียว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจัดให้
โอ้โหมันจะให้แล้วมันที่ห้องหาเมียมัน
มันเอาดีเนาะ
ไล่กัน
อันนี้อันนี้
ย้ำหนามาคนน้องสาวเอ้ย
ลาเลยเนาะ
เราบอก
เรายากกินยากกินแซ่บบอกว่าพี่เอาเพชรเสียตอนนั้นเอาวะแบบว่าไอ้ดอยเห็นน้ำมันแต่มึงเห็นใส่เดียวใส่น้ำตาล
หัวใจ
มึงเป็นมึงยังไม่ขึ้นเก่าเต็มนี่รู้ตัว
ไอ้กล้วย
จัด
เรายังคนเราไม่ได้เลย
บ่ไปเลยคนนั่งอยู่
เรียกว่า
สาวแก้วพี่น้องบุญแล้วน้องแก้วเจ้าเห็นใจ
เขาเรียกว่าแนวเนื้อพี่น้องมา ไม่พันเลยเนาะ ตายแล้วพันอ่ะ
มัน
หมดอ่ะ อันนี้หมดอ่ะ
เข้าสาวได้เกลือแล้ว
เอาจัดไป
เอาต่อไอ้ต่อ
ต่อ
ใส่ผัวว่า ป้าน้องยันเมีย
เอา
ย่างก็ได้ไปเลยนะ เดี๋ยวไอ้ดอก
น่ากิน มา เข้าไปแง่ๆเลยพี่น้องนะ มา
สองทีทำนา ทำนา
ชีวิตไม่มีคุณค่าตอนนี้ เลย
นั่งมองขันมองดูมือ ดูหน้าตามองตัวเอง ช่องกระจกดูสักครั้ง นั่นใคร เก็บชีวิตที่เหลือเหลือ ทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็ม
เมาหรือเปล่า
เหมือนเดิม